ชุดไฮโดรเจนครบเซตพร้อมอุปกรณ์เสริมประกอบไปด้วย ฐานผลิตไฮโดรเจนพร้อมหัวแคปสำหรับต่อขวดน้ำและสูดไฮโดรเจน กระบอกแก้ว food grade สำหรับผลิตน้ำไฮโดรเจน สายสูดหายใจสำหรับสูดไฮโดรเจน สายชาร์จ Type C สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ มีให้เลือกด้วยกันสองสีคือสีดำและสีขาว พร้อมอุปกรณ์เสริม ซองผ้าป้องกันกระบอกแก้วแตก ขวดอลูมิเนียมเก็บค่าไฮโดรเจนได้นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และออกซิมิเตอร์ เครื่องวัดอัตราการไหลเวียนของเลือด เครื่องนี้ใช้สำหรับให้เราเช็คดูว่าคุณภาพการไหลเวียนของเลือดเราเป็นอย่างไร มีภาวะเลือดหนืดเลือดข้นหรือไม่ และหลังจากที่เราดื่มน้ำไฮโดรเจนเป็นประจำ ผลลัพธ์การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นหรือไม่อย่างไร ซึ่งเราสามารถเช็คด้วยตัวเองได้ทุกวัน ชุดนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ซื้อชุดไฮโดรเจนเป็นครั้งแรก เพราะจะได้อุปกรณ์เสริมดูแลสุขภาพแบบครบครัน